สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาทำมันหมักยีสต์นะครับเนาะวันนี้นะ อ่านะครับ นี่กากมันนะครับ กากมันได้มาจากโรงแป้งนะครับ ผมนี่นะครับ เมื่อวานนี้ไปเอามา ตันกับอีกสี่ร้อยโลนะครับ ผมนี่นะครับก็เกือบไส้เกือบหมดแล้วนะครับ ผมนี่มีอย่างก็กอกองมีถังก็กอนะครับ อันนี้ถังหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับกรอกเข้าไปอย่ากรอกให้เต็มนะครับ เพราะว่า ถ้าเขากรอกให้เต็มนะครับ เวลาเรา ราดน้ำมักลงไปนะครับ มันจะบูมขึ้นมานะครับ ผมเนาะใส่ประมาณนี้นะครับ ผมเนาะนี่นะครับ เนาะส่วนผสมของเฮามื้อนี้ก็จะมี เอ่อยีสต์นะครับนี่ยีสต์ยีสต์อันนี้คือยีสต์สำหรับหมัก ให้อาหารสัตว์นะครับ ผมบ่ได้ใช้ยีสต์ ที่เป็นขนมปังนะครับ จะมีสองยี่ห้อนะครับ ที่ผมใช้ก็คือยีสต์ของดรน้อยนะครับ นี่ผมใช้สองยี่ห้อนะ นี่นะครับ ผมเวลาสัตว์กินแล้วมันจะไม่ท้องอืดนะครับ ผมเนาะขี้มันสิบ่เหม็นนะครับ ขี้มันจะไม่เหม็นนะ นี่นะครับเนาะ ยีสต์สำหรับให้ อาหารสัตว์นะครับไบโอยีสต์นี่นะครับ ผมเนาะนี่นะครับมันก็จะมีสูตรมันนะครับหมักกาก เปลือกมันล้างกากมันนะครับ ผมหมักได้เลยนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็สิใส่ ยีสต์กิโลหนึ่งนะครับยีสต์กิโลหนึ่งแล้วก็ เป็นหัวเชื้อนี่ครับก้อนเหล้าสาโทนะครับนี่ นี่นะครับนี่ ใส่ลงไปเลยประมาณหกก้อนนะครับนี่หกก้อนนะ ตำให้ละเอียดก่อนแล้วค่อยใส่นะครับนี่ แล้วก็ นี่นะครับ ปุ๋ย ปุ๋ยเกลือนะครับ ปุ๋ยเกลือนี่นะครับ สูตรนี้เลยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นี่นะครับ ปุ๋ยเกลือนะครับ ใส่สิบถุงนะครับสิบถุงถุงละโลนะครับ ถุงละหนึ่งกิโลนะครับ กับน้ำสองร้อยลิตรนะครับ น้ำสองร้อยลิตรนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลยี่สิบโล นะครับ สูตรผมก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับ ผมเนาะ อ่านี่ครับ เติมน้ำลงไปให้เต็มแล้วนะครับ นี่นี่น้ำนี่นะครับ อันนี้นี่ร้อยสี่สิบลิตรนะครับเนาะ อันนี้ก็หกสิบลิตรนะครับ ก็เป็นสองร้อยลิตรนะครับ นี่สองถังเพราะว่าถังสองร้อยลิตรผมบ่ว่างนะครับ ก็เลยใช้ตวงเอาแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วทำเสร็จนะครับ เราก็เอาไปราดเนาะ อ่ะมานะครับ มาเริ่มโต๊ะทำกันเลยครับผมเนาะเอาส่วนผสมออกมานะครับ อันนี้คือ ใส่ เอ่อก้อนสาโทลงไปแล้วนะครับ ผมเนาะหกก้อนประมาณหกก้อนนะ นะครับ นี่ นะอันนั้นจะเป็นยีสต์นะครับ ยีสต์ ใส่อันนี้ สักครึ่งหนึ่งแล้วก็มาใส่นี้ ใส่เลยครับ ใส่ลงไปเลย อ่า เห็นไหมฝุ่นมันแล้วแล้วก็ โคลนนะครับ ผมใส่นี่เออ นี่นะครับ น้ำสองถังนี่ก็คือสองร้อยลิตรนะรวมกันแล้วนะครับ ผมผมแบ่งใส่สองถังนะเพราะว่าถังสองร้อยลิตรผมมันเต็มนะครับ แต่ตรงนู้นอ่า แล้วก็ทำการคนก่อนนะครับ แล้วค่อยเติมพวกกากน้ำตาลเติมปุ๋ยลงไปนะครับ ใส่ทีละนิดนะครับ แล้วก็คนก่อน นะครับ ฝุ่นมันเยอะนะครับ ฝุ่นมันเยอะนะยีสต์ฝุ่นมันเยอะนะครับ ผมแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะ นี่ครับ ค่อยๆคนนะครับนี่ เนี่ยฝุ่นมันเยอะนะครับเห็นไหม เดี๋ยวนี้ลมด้วยนะครับลมด้วยเอ้า ที่จริงมันค่อยๆเติมค่อยๆกวนไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เราน่าจะเร่งกระบวนการมันนะครับ นี่ครับกวนไปเรื่อยๆนะครับกวนไปเรื่อยๆกวนให้มันเข้ากันก่อนนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมไปหาตัวมากวนก่อน กวนให้ยีสต์มันแตกตัวนะครับนี่ให้มันแตกตัวเรื่อยๆนะครับกวนไปเรื่อยๆเลยนะครับมันแตกตัวเหมือนตัวนี้นะครับเห็นไหม ฟองยีสต์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ยีสต์สำหรับ หมักให้กับสัตว์เลี้ยงเราโดยเฉพาะนะครับผมพวกหมูแพะแกะไก่วัวควายปลานะครับกินได้เลยนะครับอันนี้นะ มันจะไม่ท้องอืดท้องเสียนะครับแต่ถ้า เป็นยีสต์พวกขนมปังที่ทำขนมปังพวกนั้นนะครับผมไม่ค่อยแนะนำนะ นะครับแต่ก็ทำได้นะ นะครับยีสต์พวกนี้มันก็ราคามันก็อีกเกรดหนึ่งนะครับผมอย่างของดรน้อยก็ ราคาก็หนึ่งกิโลนี่ห้าร้อยนะครับนี่ของดรน้อยนี่นะครับหนึ่งกิโลห้าร้อยแต่ของแกนี่โอเคเลยนะครับมันมีงานวิจัยด้วยนะครับนี่ของมันหมักยีสต์ของดรน้อยเนาะ มันมีอย.มีอะไรครบเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็มันเวลาหมักมันก็จะขึ้นเร็วด้วยนะครับผมเป็นเร็วด้วยนะครับ นี่นะครับกวนไปเรื่อยๆนะครับนี่ส่วนผสมกวนให้มันแตกนะครับยีสต์มันแตกตัวนะครับนี่ให้มันแตกตัวนะนี่นะครับนี่ เดี๋ยวคนอีกสักหน่อยนะครับส่วนผสมทุกอย่างลงไปครบแล้วก็จะใช้เครื่องเติมออกซิเจนปลานะครับนะครับ เติมเข้าไปนะครับประมาณสามชั่วโมงนะครับมันถึงจะใช้ได้นะแล้วก็ค่อยราดนะครับอ่า เอาปุ๋ยเกลือลงนะครับนี่ปุ๋ยเกลือนะครับปุ๋ยเกลือสิบกิโลนะครับผม สิบกิโลนะผมแบ่งเป็นถุงมาอย่างนี้นะถุงละหนึ่งกิโลนะครับ นี่มันไปเติมไนโตรเจนให้กับยีสต์นะครับนี่ นี่ครับเป็นอาหารเลี้ยงยีสต์เนาะเติมไนโตรเจนนะครับนี่ลงไปนะครับ ปุ๋ยเกลือของผมมันเป็นเม็ดๆนะนะครับมันเป็นปุ๋ยแบบแบบใหม่เนาะเมื่อก่อนมันจะเป็นเกล็ดนะครับอันนี้เขาออกแบบมาใหม่นะเป็นเม็ดๆนะครับ นี่สูตรยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ นี่นะครับ ใครมีน้อยก็ใช้น้อยก็ได้นะครับผมแต่ผมใช้ก็ตามสูตรเขาเลยนะครับสิบโล นี่นะครับเติมลงไป นะครับ อ่านี่คนให้มันเข้ากันหมดแล้วนะครับนี่เหลือ พระเอกนะครับกากน้ำตาลนะยี่สิบโลนะครับนี่ กาเอาก็ได้นะครับไม่ต้องเป๊ะๆขนาดนั้นก็ได้นะครับผมกาเอาเลยนะครับนี่ กากน้ำตาลนะครับนี่ นี่นะครับขึ้นฟองแล้วนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมอากาศให้มันอีกนะครับผมเพื่อให้ยีสต์มันแข็งแรงขึ้นนะ นะครับนี่ อ่านี่นะครับ อ่า ประมาณยี่สิบกิโลนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนะ อ่า กากน้ำตาลผมก็ซื้อมาจากเอ่อ อะไรนะ สหกรณ์โคขุนโพนยางคำนะครับซื้อมานะ นี่นะครับกิโลละสิบบาทนะครับ อ่าใส่ลงไปเลยครับผม โอเค แล้วก็ครนใหม่นะตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับมีสีสันแล้ว กากน้ำตาลก็คืออาหารของยีสต์นะครับนี่มันเป็นอาหารของยีสต์ นี่นะครับ ยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับผมยิ่งใส่เยอะยิ่งดีไม่มีผลเสียอะไรนะครับผมเนาะ กากมันเรายิ่งหอมนะครับนี่ แล้วก็จะ คลุกให้เข้ากันคลนให้เข้ากันนะครับคุเลงคุเลงให้เข้ากันนะครับ อ่านี่จะเป็นถังเล็กนะอันนี้ผมก็กะเกณฑ์เอานะครับมันไม่เป๊ะหรอกนะครับผมเนาะสูตรใครก็สูตรใครนะครับผมเนาะ อ่า ครับแล้วแต่นะครับนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยหมดเลยนะครับผมเนาะดูผมก็ดูจาก YouTube เหมือนกันนะ นี่นะครับดูจาก YouTube เหมือนกันนะครับผมไม่มีสูตรไหนที่มันตายตัวนะครับผมเนาะแล้วแต่วัตถุดิบของท่านเลยนะครับ แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือยีสต์กับกากน้ำตาลนะครับยังไงมันต้องมีนะ อ่าก็จะเดี๋ยวจะเริ่ม ครนครนนะครับเริ่ม เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะครับผม กากน้ำตาลนะครับยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะครับผมยิ่งใส่เยอะยิ่งดีนะ อ่า อืมตัวนี้นะครับแล้วก็จะ ใช้ตัวออกซิเจนนะครับช่วย นี่นะครับ กากน้ำตาลก็ต้องละลายน้ำก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันจะเหนียว เหนียวนิดนึงนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่เห็นไหม หอมเลยนะครับกากน้ำตาล นี่รูปร่างมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่ผมทำเสร็จแล้วนะ นะตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ก็ น่าจะ ตันกับอีกสี่ร้อยโลนะครับนี่ อันนี้ผมพลาดนิดนึงนะครับผมใส่เยอะเกินไปนะครับมัน นี่ครับเห็นไหม ปูหม้อนะครับนี่เห็นไหมนี่ <laughs> นี่ฮะตัวนั้นก็ ดันขึ้นมานะครับผมเนาะมันเป็นแก๊สก๊าซเนาะนี่นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวอีกประมาณวันที่เจ็ดก็ใช้ได้แล้วครับพรุ่งนี้ก็ตักให้วัวกินได้เลย ให้วัวให้หมูนะครับนี่ นี่นะครับหมักไว้เพราะว่า เราทำไว้เยอะนะครับมันก็ไม่ได้ทำหลายรอบเนาะถ้าทำทีละนิดทีละนิดแบบนี้มันขี้เกียจทำนะครับทำก็คือทำไว้เป็นรอบต่อรอบเลยเพื่อไม่ให้วัวมันขาด นะครับขาดการกินนะครับผมเนาะเพราะว่าของผมนี่เลี้ยงหมูเลี้ยงหมูด้วยนะครับนี่อนาคตจะเลี้ยง เลี้ยงหมูกับขุนวัวด้วยนะครับแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะมันให้กินได้เลยนะครับนี่หมูสองตัวนะครับเป็นเป็นพ่อพันธุ์นะ หมามันก็กินนมหมูด้วยนะนี่ครับเห็นไหม นะ หมากำลังกินนมหมูนะครับนะ เห็นไหม <laughs> โอเคครับผม อ่ะ ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดออกซิเจนนี่เห็นไหมมาแล้วนี่ครับเห็นไหม นี่นะครับผมใช้เครื่องนี้นะออกซิเจนปลาผมนะครับมีประโยชน์นะ นะครับก่อนเลี้ยงปลาก็ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลยมาเติมออกซิเจนนี่เลยนะครับนี่ นี่นะครับ ทิ้งไว้สามชั่วโมงนะครับผม นี่เติมอากาศให้มันนะครับมันจะได้ยีสต์มันจะได้แข็งแรง นี่นะครับ นี่ นี่ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับผมแล้วก็ ถ้าผ่านไปสามชั่วโมงแล้วก็ปิดแล้วก็ พักไว้แป๊บนึงแล้วก็สังเกตดูนะครับเนาะ ว่า เอ่อยีสต์มันจะนิ่งไหมมันยังมันยังมีปฏิกิริยาอะไรไหมนะครับ ถ้าเกิดยีสต์มันนิ่งก็ ตักแล้วก็ราดเลยนะครับผมเนาะวิธีการราดก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็ ถังอย่างนี้นะครับเราก็เจาะรูหน่อยนะครับเจาะรูใช้ไม้นะกระทุ้งเป็นรูเป็นรูเป็นรูนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับกระทุ้งเป็นรูเป็นรูนะเพราะว่า เอ่อน้ำนะครับน้ำหมักมันจะได้ลงไปถึงข้างล่างนะ นะครับช่วยมันหน่อยเนาะ ของผม รอบนี้กากก็ค่อนข้างไม่สดเท่าไหร่นะครับน่าจะกากน่าจะหลายวันแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าไม่มีเวลานะครับต้องหยุดวัน อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์ถึงได้ได้ทำนะครับหยุดงานถึงได้ทำนะ ก็เลยได้กากมาค่อนข้างจะ หลายวันนิดนึงแต่ก็โอเคครับผมมันไม่บูดไม่เน่านะครับมันก็ยังไม่กลิ่นมันก็ยังไม่ออกเยอะนะ นะครับไม่เหมือนล็อตแรกๆนะครับที่ผมทำนี่คือ กากใหม่ๆเลยนะครับผมสดๆใหม่ๆเลย นะครับนี่ก็ โอเคอยู่นะครับนี่ที่ดำๆอย่างนี้คือรถมันเหยียบนะเหยียบไปเหยียบมาตักไปตักมานะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับเอามาเมื่อคืนนี้นะครับผมเนาะ อ่านะครับ อย่าใส่ให้มันเยอะมากนะครับเพราะว่าเวลา ราดน้ำหมักลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำน้ำหมักมันจะทำปฏิกิริยากับ ตัวนี้นะครับมันจะได้ ขยายตัวนะมันจะขยายตัวนะครับผม นี่กดๆลงไปหน่อยนะ ตอนนี้น้ำหมักของเราก็ได้แล้วนะครับผมครบสาม สองถึงสามชั่วโมงนะครับนี่ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ ที่ลอยๆนี้คือ เอ่อยีสต์นะครับนี่ อ่าตัวนี้ นี่นะครับ นี่เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เจาะรูแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาน้ำหมักมาเทราดลงไปนะครับผมนี่ เจาะรูไว้นี่นะครับ เจาะรูไว้ เจาะรูเจาะรูนะครับอ่า ถังหนึ่งก็ประมาณสามกระบวยสี่กระบวยนะครับ ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับนี่ อ่านี่ครับหักราดลงไปเลยนี่นะครับ นะสีมันก็สิเริ่มเปลี่ยนนะครับ นี่อันนี้คือใส่ ใส่กากน้ำตาลเยอะนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับเรื่องกากน้ำตาลนะครับใส่เยอะ ก็ไม่ได้เป็นผลเสียนะมันยิ่งหอมนะครับใส่ยิ่งเยอะยิ่งหอมนะครับ อ่าตัวนี้ นี่มันสิไหลลงไปตามรูนะครับนี่ปล่อยกับปล่อยหมักไว้แบบนี้เลยก็ปิดฝานะครับอย่าให้ลมมันเข้า แค่นั้นแหละครับผม อีก สิบห้าวันนะครับมาเปิดเลยก็ใช้ได้นะครับแต่ต้องใช้ชุดนั้นก่อนนะ นี่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ทำไปเรื่อยๆนี่ครับผม นี่น้ำสองร้อยลิตรเด้อสองร้อยลิตรสองร้อยลิตรนะครับ ต่อมันหนึ่งตันนะครับกากมันหนึ่งตัน น้ำหมักสองร้อยลิตรนะครับ เอ่อผงยีสต์ ผงยีสต์ที่ที่ใช้เกี่ยวกับพวกสัตว์โดยเฉพาะนะครับที่ทำเขาเอามาหมักไวน์หมักเหล้านะครับบ่ได้ใช้ยีสต์ของขนมปังนะครับเด้อ เพราะว่ากลัวว่าวัวมันจะ วัวมันจะท้องอืดนะครับอันนี้คือกินเข้าไปได้เลยนะครับท้องไม่อืดแน่นอนนะครับมูลมันก็สิบ่เหม็นนะครับผม นี่นะครับนี่ นี่ก็เทไว้นะครับมันก็จะทำปฏิกิริยาของมันเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นี่ฮะตัวนี้ลงไปแล้วลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ก็เอาไม้กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งลงนะครับผม นี่นะครับนี่ นี่นะครับ นี่บ้ายนะครับ ลงไปเรื่อยๆครับ อีกสิบห้าวันก็มาเปิดใช้งานได้เลยนะครับผม ให้หมูกินนี่ว่าหมูกินดีขนาดครับผมขนาดปั้นให้มันกินยังไม่หมักมันยังกินเลยนะครับหมูนะมันไม่ได้ซีเรียสนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่นี่โอ้ย ปลาเนี่ยนะครับผม ก็ว่าวันนี้นะครับว่าจะไปซื้อปลามานะครับ ซื้อปลามาเลี้ยงนะครับผมเนาะก็ปลาก็ใช้นี่แหละครับผมอาหารลดต้นทุนนี่แหละครับ เนาะ ใส่ถุงแย่งไว้แล้วก็ห้อยไว้นะครับให้มันกินเบิดมือเบิดคืนนะครับมันก็ตอดกินนะครับปลามันก็ใหญ่นะครับผมเนาะ เห็นคนอื่นเขาเลี้ยงนะครับผม ผมยังบริลองใช้เอ่อ ตัวนี้ลองให้ปลามันกินดูนะครับแต่คนอื่นเขาใช้อยู่นะก็ใช้ให้ปลามันกินนะครับ